สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบแปดกันยายนนะครับ อ่า ภาพจาก อ่าแม่น้ำชีนะครับแม่น้ำชีจากไทยจากสะพานอำเภอโกสุมพิสัยครับ น้ำมาครับน้ำมาผักก็เริ่มมาครับ น้ำมาแห้งนะครับ ฝากพี่น้อง ริมฝั่งแม่น้ำชีนะครับก็ฝากเตรียมตัวนะครับระวังน้ำท่วม น้ำขึ้นหลายครับผม ผักก็เริ่มมาครับ ฝากติดตาม ข่าวสารเรื่องน้ำท่วมในเด้อครับ เพราะว่าผัก ผักตบลอยมาหลายครับแสดงว่าน้ำมันขึ้นหลายขึ้นแห้งครับ ให้ระวังแน่
ขึ้นแน่เยอะ
ขึ้นหลายครับ
ขึ้นหลายเลยเนาะ
ครับผักโผงมาขึ้นหลาย
แจกออกครับ
<laughs>
แจกแค่น้องมาเชียร์ครับ
แตกว่า คือบ่ปีนี้
จักเลย ทีนี่ครับสีสงสัยอยู่ครับ
เนาะ
มันอันนี้ไหมมันอัน
เห็นเห็นข่าวว่าฝนตกฮอดวันที่ยี่สิบสามหนเด้
แม่นครับ
นั่นแล้ว
ผมย่านอยู่
มันย่านหม้องนี้แล้ว
บนซี่มันน้อยลงไหม
เออ
ฟังทางนี้เขาก็เห็นงานใหญ่หนาแต่ทางมันซองทางนี้ทางฟังทางบ้านน้องมาเลี้ยนนี่
ครับ
ถนนเชียงมีเนาะมันไม่เลี้ยงก็ออกตัว
ครับ ผักมาหลายมื้อนี้ก็เลยจอดเบิ่ง
เออผมก็คิดว่ามันจะยากขึ้นนี่
ผักมาหลายแล้วครับ
นี่ยามันท่วมนี่ผมเลย มันตกมาเศร้ามันตกมาเศร้านี่ว่า
ย้วน
ว่าเนี่ยเดี๋ยวเนาะ
ตกว่าเศร้าบ่ยั่งดอกครับบ่รอดดอก
มันตกมาเศร้าไหม เพราะว่าน้ำมันมา
คันนั่งนะ
น้ำมันมาทั่วทีบเนาะ
คันนั่งนักจักสองมือทั้งเทิงนี่
โอ้ยเรียบร้อยเลย
บ่เหลือแล้ว
แม่น้ำโขงเสือบ่เคยท่วมกระท่วมเลยเนาะ
น้ำโขงก็ล้นหมดแล้ว
เออ
น้ำจี้ไปสมทบอีกโอ้ยอุบอุบลอ้วมป้วมเหรออุบลนะ
ครับ อุบลนี่เต็มๆเลยล่ะ
อืม
น้ำโขงน้ำโขงบ่เคยท่วมครับ
ซี่ก็ท่วมดูให้ถ้าเก่าท่วมที่หาปีท่วมเที่ยนึงเดี๋ยวนี้ท่วมดูครับ
แม่นอันนี้ยัง ทั้ง หน้าก็เฮ็ดแต่ยากแล้วมันท่วมมาท่วมมามันตายลงเลย
แม่นครับ
ตายครับคุณพ่อ โอ้ครับปลูกออกมาหลายเลย
ครับผงมาหลายครับมื้อนี้ครับผงมาหลาย
ได้
ระวังเด้อครับพี่น้อง แถวริมซี่ครับ อันนี้ถ่ายจากสะพานอำเภอโกสุมพิสัยครับสะพานซี่ขามซี่ ฝากระวังในเด้อครับ อันนี้ก็ล้นขึ้นหลายแล้วนะครับทางนี้ท่วมขึ้นหลายแล้ว จริงๆแล้วน้ำไหลไหลไหลเร็วนะครับนี่ผ่านกล้องอาจจะดูบ่บ่เร็วแต่ว่า ของจริงนี่น้ำไหลเร็ว ระวังในเด้อครับ ถ้าฝนตกอีกสองมืออาจจะ สองสามมืออาจจะมีท่วมครับ ริมฝั่งที่ทางสารคามร้อยเอ็ด เพราะน้ำขึ้นแห้ง ติดตามข่าวสารในเด้อครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวภาพถามไปเบื้องฟังคุณนะครับ นี่ครับ ไหลเร็ว ขึ้นหลายนะครับ อันนี้ก็สิไหลลงไปหา อ่ากาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับ ไหลลงไปร้อยเอ็ด น้ำมาจากทางขอนแก่น ทางชัยภูมิครับ กันฝนตกอีก บ่รอดครับเพราะว่ามื้อนี้ผักผักผงมาหลายครับผักตบ ผักตบแปลว่ามาหลาย ไหลมาหลายแสดงว่าหมู่บ้านทั้งเทิง ฝนตกแห้งนะครับ ผักผงไหลมาหลายมื้อนี้ เป็นสัญญาณเตือนด้วยนะครับคันผักผงไหลมาหลายแสดงว่าน้ำขึ้นหลาย มื้อนี้ฟ้าก็ยังบ่โปร่งนะครับฟ้าก็ยังมีเมฆอยู่ ขณะที่ตกอีกครับตามพยากรณ์อากาศกรมอุตุก็ตกถึงวันที่ยี่สิบสาม ลุ่มแม่น้ำชีก็ต้องระวังครับแม่น้ำโขงก็ท่วมแล้ว ที่ต้องระวัง ครับผมสำหรับวันนี้ซ้ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ